สวัสดีจ้าพี่น้อง อ่าของคือเต็มเลยเนาะคุณย่าเฮ็ดอิหยังกินเนาะมื้อนี้
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงคนงานมื้อนี้
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวปั่นคนงานกินเนาะมื้อนี้เนาะ ว่า อิหยังก่อนเมื่อวานนี่อิหยังตำบักหุ่ง
เมื่อวานตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งทอดใส่ปิ้ง
ลาบหมู
ลาบหมู
มื้อนี้ก็สิ ว่าสิแกงหน่อไม้แล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อบ่แกงแต่แต่เตรียมเครื่องไว้หมดแล้วแกงหน่อไม้น่ะ
เนื้อใหม่กับแกะเนื้อใหม่กับเตรียมไว้แล้วด้วยพี่น้อง
แต่ก็สิบ่แกงย้านบ่หมดก็กินก๋วยเตี๋ยวเอา
นี่ หน่อไม้สดๆหาเตรียมพร้อมสดๆแต่ว่ายายเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วอันนี้ก็ไว้เป็น แกงมื้ออื่นบ่สันกับเมนูตอนแลง ลองเบิ่ง ส่วนเมื่อวานนี่แม่ฮักโทรมา
กินถ้วย กินถ้วยเดียวจังบ่เปลือง
แม่ฮักโทรมาอาเคส อัน อิหยังก็แม่กี้โดนน่ะนะที่แคทไปถ่ายให้เบิ่งเพิ่นว่า แคทหาอันเมี่ยงขาวไปห้องเด้อลูกเด้อแล้วก็ไฟแล้วก็ถีบต้นมันเลยว่าซั่นสิลงดีปานหยังว่าซั่น หากยังว่าจะไปเฮ็ดอยู่
ต่อยเววกิน
เพราะว่าทุกเทื่ออันปู่กับย่าพาแคทหาก็มีแต่เอาสาดไปปู
มันกินง่ายอิ่มล่ะ
ปูใต้ต้นต้นไม้ที่มีที่มี
อืม
แมงกินูนแล้วก็เอาไฟตั้งขึ้นนะจ๊ะแล้วก็ไปเขย่าเขย่ามันมันก็จะบินลงมาหาไฟ ง่ายๆมือก๋วยเตี๋ยว งบหนึ่งพันบาท <laughs> เพราะกลัวว่าอัน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้อัน สดแก้ไขแน่ว่าซั่น พอปอกันแล้วถึกฝนแล้วถึกแดดแห้งๆสลับปรับเปลี่ยนอยู่
กูเทื่ออั่นเฮ็ดต้มเส้นมื้อนี้เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยว ก็เลยว่าเออคนงานมาหลายๆจังซี่ก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้
คน ให้คนงานคนละ ถ้วยละถ้วยใหญ่ๆอิ่มเลย
อืม
โอ้ยยากกับลูกยากก็ยาก
ปวดขาได้ยาเพิ่นก็เลย
ยังแบบนี้นี่เครื่อง ยังไม่ อันนั้นอยู่ แกงมาใหม่จะโคกๆคือเก่าละพี่น้องเอ้ยครัวยานั่นจังได้ยากับบ่เฮ็ดใหม่ดอกเพราะว่า
ของมันหลายธรรมดาแหละบ้านนอกเฮา
มันอยู่แบบบ้านๆของกะหลายพี่มาเก็บ เฮ็ดใหม่ก็จักยามใดพุ่นล่ะยาถึกเลขก่อน
<laughs> ถึงจักเทื่อบ่พี่น้องเลขบ่ซื้อจักเทื่อ
ที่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 
เลียวเลียวเลยล่ะบ้านเฮา
ที่ นี่ก็ก้อนเนื้อยากบ่ได้อันนั้นยาก็มีแบบ แบบลวก
เป็นเนื้อตุ๋นเนื้อลวกบ่
แต่บ่ได้เอาเครื่องมันออก ไอ้ พวกเล่งมันนี่ นี่ก็ก้อนเนื้อ
หอมขนาดนี้เนาะ
แต่ว่าพวกไอ้หมูย่อพวกอย่างเงี้ยเพิ่นเอาออกมาตู้เย็นแล้วก็สี แล้วก็ย่ากับมักไอ้หยังนี่ จากมือมือจักหน่อย อันนี้น่ากับมักเอาเนี่ยผู้ใดอยากกินแบบลวก ลวกสดๆคือมัก ใส่อัน เขาเอิ้นหยังวะใส่นม
เหมือนอันนั้นเลยเนาะเหมือนอันมัก หมูกระทะ
มักใส่นม มันจะเนื้อนุ่ม
อืม
คือเอาไว้นี่ยามเพิ่นสิลวกเอาไว้นี่ อันนี้ก็คือใครอยากใส่สีก็ ก็คือสีอยู่นี่ นี่แบบบ้านๆ ติดแก๊สกินเลยในกระเซ็น
นี่ก็สิลวกแล้ว
หญ้าก็มีทั้งเส้นเล็กเส้น วุ้นเส้น แล้วก็อีหยังนั่นอันเหลืองๆน่ะ
ไหนเส้นมีเหลืองโอ้มีมีเหลืองด้วยกินมีเหลืองเนี่ยค่ะ
เออมีเหลือง มีมือมีเหลือง แล้วก็เอียงเส้นเล็ก แล้วก็วุ้นเส้นหญ้าซื้อมาสามอย่าง
เมื่อนี้งานเพิ่นจะเฮ็ดอันพอดีเนาะ บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าไอ้ก๋วยจั๊บสิมาส่งมื้อนี้คันมาส่งมื้อนี้ก็คืนก๋วยจั๊บนี่แหละพี่น้อง
จะจะจะเรียนเฮ็ดก๋วยจั๊บ
แต่ไว้กินวันหลัง
กินวันหลัง
แค่สั่งเป็น เป็นห่อมา
ย่าเตรียมเครื่องแกงหน่อยพี่น้องเอ้ยอิ่มก๋วยเตี๋ยวแล้วมึงได้พุ่นพวกเฮ็ดพวกหยังซอยไว้เรียบร้อย
เพราะว่า เออ เพราะว่าปูแล้วมากินก๋วยจั๊บ
ขึ้นฮอดอันมะนะอยู่ย่ำแกงหน่อไม้นี่
แล้วเพิ่นมักเนาะ
อืม เครื่องแกงหน่อไม้ย่าก็เตรียมไว้ มัด พอมะนาว่าอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวแม่ว่าซั่นพอสร้างไข่ในว่าซั่นเออก็เลยซื้อมา
สิเฮ็ดเส้นอันนี้กินบ่ก่อนว่าจะกินวุ้นเส้น มีเหลืองมีเหลือง มีเหลืองเนี่ยต้องล้างน้ำก่อนนะบอก
ผักหวานกับพี่น้องเป็นตะแกรง ผักหวานก็เป็นตะแกรงใส่หน่อไม้
เออเออบ่เอาอัน เฮ็ดที่อันปูแล้วไปอันเลี้ยงงัวละเจอนั่น
เออเออนั่นบ่ลืมมาให้แม่แม่เบิ่ง
น้อยนึงเลยไหม ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นละไปย่างแล้วมันเสาหัวไหมพี่น้องเพิ่นละเห็นมาน้อยนึงบ่หลายดอก เฮ็ดละโงกบ่
แกงใส่
งาเพิ่นก็เลยล้างไว้ถ้าแกง
เอาไว้แกงใส่หน่อไม้พี่น้องได้หน่อยนึงปู่เพิ่นไปเลี้ยงอยู่เลาะไอ้วัดมันเกิดอยู่วัดเกิดอยู่ข้างวัด
ออกน้ำวัดทางวัด แดง
เห็ดละโงกเหลือง
บ่แม่นหัวตะจะออกบ่นี่แม่
หาแต่ออก โลละห้าร้อย
เอา
ห้าร้อยเขาขาย
ธรรมดาแล้วมันหัวตะออก
เฮ็ดพอละโลละแปดร้อยแต่ว่าเมื่อวานลงอันลงห้าร้อยแล้วเมื่อวาน
เหลือ เหลือห้าร้อยแล้ว
อัน เบิ่งญาติอันแกงอัน อันอันนั่น อันปูได้เฮ็ดเผิงขมน้ำมันนะแกงเฮ็ดเผิงขมลืมเอาหอดไฟตูใส่เลย <laughs> กินพากันกินจนนี้ไฟตูมันยังกองอยู่ดิอยู่
เครื่องขม เฮ็ดเพาะคันกินช่วงนี้คือแซ่บพี่น้องเพราะว่ามันมันอ่อน
เด้อหามเด้อ
แต่คันเฮากินแบบเฮิงๆหาราคามันลงคักๆก็มันจะเหลือแต่พวกแก่มันอ่อนก็สิมีอยู่แต่ส่วนหน่อย อยากกินแซ่บก็คือต้องซื้อกินตั้งแต่นี่แหละลงทุนซื้อจ้ะ
แม่บักม่วงมันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวออกไปเอามาพากินดู เฮ็ดอีหลีเด้ นั่นบ่
อยากกิน
เอาม่วงมันมาไปงานสักกะมั่งเลย นี่ละทอดพัดทอดแกงยังละไปเพิ่น
เที่ยงแล้วบัดนี้
จัก เบิ่งให้มันแม่เบิ่งก่อน
นี่อะไร
ลืมเอา <laughs> เดี๋ยวเสียอาแค่ติด เดี๋ยวเสียอาแค่ติดเอาใส่ไฟตู้เนี่ยแกงเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งเข่าพี่น้องเห็นบ่น้อนี่นะ
เบิ่งติล่ะไม่ต้องค่ะ
นี่ นี่เฮ็ดผึ่งเข่า เห็นบ่ เฮ็ดผึ่งเข่าผึ่งโคมหญ้าผสมกัน หรือมาไฟตู้ใส่กินจนว่าอิ่ม เดี๋ยวสิอุ่นสิอุ่นเอาไฟตู้ใส่เนี่ย
เฮ็ดอันนี้แล้วจัง
โคกๆนี่แหละ โอ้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 ขา
เอา เตะขากล้องแล้วยากเลย
ขา ขายามาเตะขากล้องขอโทษขออภัยหลายๆ
แม่ก็สิตกใจว่ายังว่ายังว่าล่ะ
จะพูดที่ตู้ใส่ เป็นหลายอย่างเลยเฮ็ดหลายอย่างพักตรงนี้นี่ นี่พักนี้ใส่แกงเกี่ยว
นี่ละพี่น้องจะไปเอาผักมาแล้ว
กระมังกับเอามาเนาะ
นี่แม่
ให้เรากระมังมานะมันกับบอกกระมัง ไปล่างไปล่างไปฟาน ฟานมากิน ฮะ ไก่ไม่ใส่
ไข่บ่
ไข่ เออจังไปเอา
บ่ ไก่ไข่ญาซื้อมาไว้จักตัว
ซื้อไปสิบกว่าตัว
จักตัวญา สิบกว่าตัว
เออแต่มันน้อยๆเลี้ยงมันได้น้อยมันหัน ยังบ่มีคอกให้มันเพราะว่าเฮ็ดคอก สร้างมาอีกอยู่จัก นั่นพอได้เก็บไข่กิน
มันสุกเลยแต่ว่าแค่แบบมักสุกคักๆเนื้อหมู
แต่ผักมันลวกไว้แล้วผัก โอ้ยอย่าเก็บเข้าตู้เย็นแกงมื้ออื่นละคนสิแกงนี่ก็สิเสียดายมัน
เอ้ยเอ้ย ได้สิเฮีย มาปรุงก่อนทีนี้ กระเทียมเจียว
แป้งนัว
ใส่แป้งนัวน้ำบ่
อืมใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ปากไผปากมัน
ง่ายไปใส่กระหกเนาะแคท
อื้อหือ ธรรมดาเลยนะ โมจังได้พื้นที่มีสำนีแต่ว่ามักซื้อ ถ้วยซื้อซ้ำซื้อหมอมาเรื่อยๆเลยก็กันหลายกัน เอาเรียวๆซ้ำบานนอกเท่านี้ละ ที่มีจำกัดเนาะ นี่แหละเขียนมาอันไทยยาเพิ่นเฮ็ดอ่า เฮ็ดต้มเส้นให้พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวแค่สิไปถ่ายพ่อปอเฮ็ดงานบัดนี้ เพราะว่าพ่อปอขึ้นไปเฮ็ดมื้อนี้ก็อยู่เทิงอ่าบ้านอาภู ไม้ห้องนี่ก็ไม้ที่มะนะสั่งมาดินี่ อดแอดอดแอดอยู่นี่ เด็กน้อยเปิดเทอมแล้วมื้อนี้มื้อแรก อ่า สำหรับพี่น้องในคลิปนี้แค่กสิฝากไว้สักคลิปหน้าพอกันไหมจ้าสวัสดีจ้า